สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับการ์ด Topps Chrome Tennis ฤดูกาล 2020-2021 ครับ มีมาซองเดียวโดดๆนะครับ ซองหนึ่งมีแค่ 4 ใบเท่านั้น ก็สำหรับการ์ดเทนนิสรุ่นนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวอดีตนะครับ อดีตนักเทนนิสซะเยอะ แต่ตัวปัจจุบันที่เขาตามล่าตามหากันก็มีนะครับ อย่างโคโค่กอฟครับ สาวน้อยมหัศจรรย์ครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงชาวอเมริกาครับ ส่วนตัวผมเนี่ยอยากได้นักเทนนิส อดีตนักเทนนิสครับ อย่างแพท ลาฟเตอร์ครับ มาร์ติน่าฮินกิส และนางฟ้าอย่างดานิล่าฮันตูโชวาครับ มาดูกันครับว่าผมจะได้ใบที่ต้องการหรือเปล่า และการ์ด Topps Chrome Tennis สวยงามขนาดไหนครับ มาดูกันเลยครับ มาแล้วครับ 4 ใบเท่านั้นครับ ใบแรกมาแล้วครับ เตียโก้เซโบวายใบต่อไป คาฟินิคอฟเหรอครับ เยฟใครครับเนี่ย เยฟฟินี่คาฟินิคอฟ สวยงาม โอ้ ได้ใบ refractor ได้มาติน่าฮินกิสออกจริงๆครับ โอ้ เป็น refractor ด้วยครับ มาติน่าฮินกิสครับ อดีตสาวน้อยมหัศจรรย์ และใบสุดท้ายเป็นมาติน่านาฟาติโอวาโอ้โห นี่ก็ตำนานอีกเหมือนกันครับ นี่ก็ตัวดังเลย โอ้ ถือว่าเป็นซองที่ดีเลยนะครับเนี่ย มาติน่า ลาฟาติโรวา refractor มาติน่าฮินกิสครับ รวมถึงเยฟฟินี่คาเฟนิคอฟ โอ้โห โอเคนะครับสำหรับซองนี้ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่สวยงามเลยนะครับสำหรับ Topps Chrome Tennis ครับ ก็วันนี้ก็มีมาซองเดียวเท่านั้นครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ ยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม Channel ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ